คอม
เออผมอยากมาด้วยก็อยากมาด้วยก็บอกดีๆอยากมาด้วยก็บอกคุยมนั่งอยู่กับกู
อยู่ไหนพี่ไปด้วยครับ
อยากไปด้วยดิมีกล่องบ้างเตรียมเตรียมกล่องไว้ในตัวห้าอันเตรียมกล่องไว้ในตัวห้าอันเดี๋ยวลงไป
อยากอยากมากล่องละห้า
มาเตรียมกล่อง
แต่ส่วนกันถ้ามันจะนั่งรถต้องจ่ายส่วนนะ
เต๋เต๋
ครับ
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟมันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ขี่รถชนปั๊มมารับกูหน่อยเดี๋ยวมึงอยู่ไหน
มามา
โอ้อุ้มอยู่ลุง
มันไปได้
เรียกได้ว่าตำรวจไล่อยู่
นั่งไปด้วย
ตำรวจไล่อยู่
นั่งไปด้วยเด
ตำรวจไล่อยู่ขอสลัดก่อนขอสลัดก่อน
โอเครออยู่บ้านนะ
ตอนนึงได้ได้ได้
มึงก็มาบ้านเดก็สลัดได้อยู่แล้ว
ครับเราจะพังน้
ตอนนี้สิบสองหกแล้วนะพี่สกอร์
สิบสองหกเรานำสิบสองใช่ไหม
ใช่เรานำเรานำอยู่หกครับลุงเราเราได้สิบสองอ่ะ
ได้กี่ใบนะสี่สิบหรือสามสิบ
ห้าสิบครับ
หวังอยู่ไหนอะหวังหวังอยู่ไหนอะหวัง
อยู่แถวไอ้นี่สนามม้า เขาสนาม
ขอให้เราสักสี่สิบแปดสี่สิบเก้าอ่ะนะ
โอเคครับมันโอเคเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวกลับไปรีสอนอก็ได้ครับ
ที่ไหนอะ
คือกลับไปรีสอนอนี่คือจะเอาใส่ไทยรถไปใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคถ้าพูดงี้ก็โอเค
โอเคครับ
อันนี้ปกติเขาจะรีตรงนี้เลยฮะ
ใช่
ใช่เพื่อน
ไม่ไม่เอารถสอดหนามหญ้าครับแล้วเดินเอาครับมันสะดวกไป
โอเคครับ
อันนั้นมันง่ายไป
นั่นแหละพี่เขาไม่ยอมพี่เขาไม่ยอมไปตรงนั้นแหละ
ไม่ตรงนั้นเลยครับ ไม่ได้ครับเขตปูนบ้านผมครับ
เขตปูนบ้านผม
ใช่ครับใช่ครับ
มาผมแทงต่อไม่ใช่ขาวอ่ะ
เข้ามากูจับจ้วงนะ
เออทีละคนครับทีละคนทีละคนผู้หญิงไม่ครับต้องผู้ชายอย่างเดียวครับบ้านผม
มานะ
ศรัทธาในผู้ชายครับผู้หญิง
ไปยังติดหัวนะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไรอะมันต่อยใช้มีดต่อย
นึกว่าต่อยธรรมนึกว่าต่อยธรรมดาเหี้ยกูเลือดลดเกือบตาย
น่าอยู่บ้าน
สวัสดี
โอ้อุ้มไปสองสามเคสอะวันเนี้ยพี่ดูดิช่วยไปด้วยอุ้มไปด้วยอะตึงปะล่ะนั่นแหละไม่ได้อวยนะเดี๋ยวดูดิตำรวจตลอดทำอะไรไม่ได้อะ ตลอดนะ ตลอดนะตลอดตลอดตลอด
ไอ้เต๋
ตลอดนะ อุ้มอยู่นะอุ้มอยู่อุ้มอยู่มาไล่หน่อยนะ
เต๋ ทอดหมูยังไงให้ติดกระทะ
ทอดหมูยังไงนะ
ทอดหมูยังไงให้ติดกระทะ
ทอดหมูยังไงให้ติดกระทะ
ใช่
อ่ะฮะไม่ใส่น้ำมันไง
ทอดทอดในหม้อไง
โอเค Hey, just sex with me เอาหงไม่เอาหงยี่ ไม่นึกจะ sex with me ลุงหัวหน้าเขาบอกว่าเขาอะไรนี่เขาไปพักแล้วนะ
ใช่เหรอ
หัวหน้าเขาอะใช่
พี่ตูนอะเดี๋ยวพี่ตูนเล่นไอ้นี่ปะ ต้องแก้มือนะ
แก้มือคืออะไรอะ เราจะ
เมื่อวานไง
เราแพ้แล้วนี่
สองมื้อเอามื้ออีกมื้อดีกว่าที่ สองมื้อ สองวันไง
ใกล้เอ๋อมึงใกล้เอ๋อไปเลยกูว่าสองเคส ได้อุ้มอยู่อยู่ กูว่ารถตำรวจไล่อยู่สองคันไอ้สัตว์
เล่นครับ
แถวแถวหน้าบ้านแถวหน้าบ้านไอ้แถวหน้าบ้านเซิร์ฟ ไอ้ลองถนัง
มึงชวนปั๊มทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอเด็กเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยญาติเขานี่ว่าเฮ้ยมีญาติด้วย
อะไร กูอยู่กับไอตีแล้วไอตีอุ้มอยู่กำลังโดนญาติไล่ตาม โอ้ญาติมันเยอะจัดญาติมันเยอะจัด
ญาติมันเลย
เหี้ย ญาติเยอะจัดญาติเยอะจัดญาติเยอะจัดเยอะจัดกำลังจะเตะกำลังเกมพับพับพับ
พับพับ
ไอ้เหี้ยกำลังรถจะพังรถจะพังแล้วรถจะพังแล้ว
รถจะดับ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  ดับแล้ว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 
พี่ตี
เจอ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 
เธอตรงไหน
เจอแล้วพับพับ
พับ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 พี่เจษ
ตาย
เห็นเลยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้น ไป ลาก่อนทุกคน ขอทุกคนโชคดี ขอทุกคนโชคดี แฟชั่นมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยมาเพิ่มอีกแล้วตัด
ยิงไอ้ตีลงมาดิมึงยิงดิมึงยิงดิมึงยิงดิ
ยิงกูล่วงลงมาได้ปะ ยิงกูล่วงลงมาได้ปะ แก๊ป แก๊ป โก้
พี่ตีนี่เหี้ยจริงๆนะ ทิ้งลุงไปแล้วส่วนกูก็ทิ้งเหมือนกัน
โอเค เหี้ย ใจเอ๋ปั๊บปั๊บ
ช่วยลุงหน่อยดิ
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
ที่เดิมปะพี่
ช่วยลุงหน่อย
ตรงนี้คือ มันอยู่ลานจอดรถป่ะตรงไหนวะพี่โอม
ทิ้งลุงหลาน forever
เนี่ยบนเลยเธอตามไปตามไปเนี่ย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 แค่หน้าขาวข้างหน้าเลยพี่ใช่ใช่
เรามีเคสอยู่ปะ
อยู่มีมีมี
ใช่ไหมโอเคโอเคจะได้ถึงตำรวจต่อ
บ้านเราเข้าได้ปะลุงลุงอยู่
เฮ้ยมึงยิงกูลงรถดิกูจะเอามันมึงยิงกูลงรถดิมึงมึงยิงมึงยิงกูลงรถมึงยิงกูลงรถเร็ว
มามาที่มาลง
ยิงกูดิยิงกูดิ
พี่บังอยู่ไหนอ่ะพี่บัง
อยู่
สัตว์มาเหี้ย หนีไปไหน เหี้ยไม่โดน อะไรไอ้หนุ่ม เรียบร้อยเซิค
ไหนลุงอะไร
คันนี้นั่งได้ปะตายแล้ว อุ้ยมันชุบตรงนู้นมันชุบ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  เอาแล้วไม่มีใครมาช่วยกูเลยเหรอ เฮ้ยไม่มีใครมาช่วยกูเลยเหรอไอ้สัตว์
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอเจอลุงแล้วเจอลุงแล้วด้านซ้ายลุง
ไปแล้ว
สวยสวยสวยลุงรอดลุงรอด
หลักการพี่
ตลาดกลางมีอะไรวะ
อ๋อต้มมาม่าเฉยพี่ชาย